คือหุ้นโนวานี่ก็ผมมองว่าเป็นหุ้น growth ก็ได้เป็นหุ้น ปันผลก็ได้นะครับ แล้วมันอยู่ในกระแสโลกอะฮะเป็น megatrend ของโลก
ที่6.90 บาทเนี่ยหรือที่ PE ประมาณ 11.07 นะวันนั้นเนี่ยคิดว่าแฟร์แล้วนะครับ
บริษัทโนวา ออร์แกนิคนะครับเรา เริ่มต้นธุรกิจเมื่อปี 2556 นะครับ ตอนนั้นเราก็ตั้งโรงงานแล้วก็ผลิตสินค้าออกมา พวกอาหารเสริมนะครับ แล้วจำหน่ายตามช่องทางพวก modern trade เซเว่นอะไรพวกนี้ช่วงแรกเนี่ยเราก็เจาะลูกค้ากลุ่ม เป็นลูกค้าผู้หญิงวัยรุ่นถึงผู้หญิงวัยทำงานนะครับตอนนั้นเราใช้แบรนด์โดนัทนะฮะมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลรูปร่างผิวพรรณตัวคอลลาเจนตัวไฟเบอร์นะฮะดูแลเรื่องระบบการขับถ่ายนะครับ เราก็ทำธุรกิจนี้มาตั้งแต่ปี 56 จนถึงปี 60 ก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆ จากการที่เรามีโรงงานของเราเองเนี่ยมันทำให้สินค้าเนี่ยเราออกได้ง่ายนะกลางปี 60 ผมก็ออกสินค้ามาเป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพเจาะกลุ่มผู้สูงอายุ เราก็ไปวางตาม modern trade ไปตาม home shopping ต่างๆนะฮะ ปรากฏว่า feedback ของสินค้ากลุ่มนี้ดีมากๆมันมีการซื้อซ้ำมีการบอกต่อ เราไปขายตาม modern trade ตาม home shopping อื่นๆเนี่ยที่เราได้แต่การขาย แต่เราไม่ได้ข้อมูลหรือเราไม่ได้ database ของลูกค้าเลย ตอนนั้นเรามีความคิดว่าเราจะออกสินค้าเนี่ยถ้าจะให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า เราต้องรู้insight ของลูกค้าข้างใน เราถึงจะออกสินค้ามา ให้ตรงกับความต้องการของเขา เพราะฉะนั้นต้นปี 61 เราก็เริ่มทำ telesales ขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะเก็บ database ตรงนี้เดือนแรกเนี่ย เราทำ telesales เรามี telesales อยู่ 4 คน เราเห็นตรงนี้แล้วเฮ้ยตัวเนี้ยมันเป็นช่องทางที่แบบมันไม่เหมือนขาย modern trade modern trade เนี่ย45 วัน 60 วัน 90 วัน มีคืนของมีรีโอ้โหนู่นนี่นั่นเยอะ แต่นี่เราเก็บตรงจากลูกค้าเลย เราก็เก็บ Database พัฒนา CRM ระหว่างปี 61 62 จบปี 62 นี่เรามี Database อยู่ประมาณ 200,000 ราย ตอนนั้นปี 63 ผมเหมือนเทหน้าตักเลยคือต้องไปทางด้านช่องทางนี้แน่นอน ช่องทาง telesales เราก็ขยาย telesales นะฮะ แล้วก็ tie-in ไปตามรายการต่างๆนะฮะ โดยที่ต้นปี 63 เนี่ยเราก็ตั้งเป้ายอดขายปี 63 ไว้ประมาณ 1,000 ล้าน จากปี 62 เนี่ยเราได้ยอดขายประมาณ 500 กว่าล้าน 63 เนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้ 1,000 ล้าน ปรากฏว่าทำพอเวลาเราไปโฟกัสช่องทางนี้และทำตลาดช่องทางนี้เต็มที่เนี่ย คือ พอผ่านไปไตรมาส 1 ของปี 63 เนี่ย 1,000 ล้านมันทะลุแน่นอน ตอนนั้นผมสั่งขยาย ขยายทั้งกำลังการผลิต ขยายทั้งคลังสินค้า ขยายทั้ง telesales นะฮะ จนจบปี 63 เนี่ยเราได้ยอดขายอยู่ 2,300 กว่าล้านนะฮะเรามี telesales อยู่ 150 คน เรามีคู่สายอยู่ประมาณ 250 คู่สาย และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรามีฐานลูกค้ากว่า 1 ล้านราย คุณภาพของสินค้าเนี่ย มันสำคัญที่สุดเลยในธุรกิจอาหารเสริม เพราะฉะนั้นเนี่ย สารอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยสเปคต่างๆเนี่ยเรามีการตรวจสอบทุกล็อตของการผลิต ว่าให้มันได้คุณภาพตามที่เรากำหนดไว้กับทางซัพพลายเออร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้เข้มงวดกับการตรวจตรงนี้นะฮะคุณภาพของสินค้าเราก็จะไม่ได้นะฮะการที่มีโรงงานเราเองเราสามารถทำตรงนี้ได้ อย่างถ้าคนอื่นเนี่ยไปจ้าง OEM เนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกว่าสินค้าที่เขาส่งมอบให้คุณเนี่ยสเปคมันถูกต้อง ทั้งหมดหรือเปล่าถูกไหมฮะ เราจะทำโรงสกัดสมุนไพรแล้วเรามีโรงผลิตสมุนไพรนะฮะ ตรงนี้เราคาดว่าจะได้รับใบอนุญาตประมาณต้นมีนาปี 65 แล้วเราจะ ทำตลาดสมุนไพรในประเทศก่อน โดยที่เราจะบุกทางร้านขายยานะฮะในประเทศนะฮะแต่จริงๆสมุนไพร ที่ผมกำลังจะทำเนี่ยผมอยากทำให้แตกต่างกว่าเจ้าอื่น อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเรามี โรงสกัดเอง วัตถุดิบที่มาเนี่ยตอนนี้เราก็มี contract นะกับ contract farm ที่เป็นออร์แกนิก คือเราอยากได้ สมุนไพรที่เป็นออร์แกนิก คือปัจจุบันเนี่ยสมุนไพรของเราเนี่ย ที่ไม่ได้ออร์แกนิกเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่เกษตรกรที่ปลูก เนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบเป็นออร์แกนิก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้สัญลักษณ์ออร์แกนิกนะพอนึกภาพมาฮะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเกษตรอินทรีย์ไม่ได้นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่มาเนี่ยมันไม่ใช่ออร์แกนิก แต่ว่าฟาร์มที่เราจะทำเนี่ยมันที่เรา contract เป็นฟาร์มออร์แกนิก เราก็จะทำให้ได้ออร์แกนิกนะฮะ เป็นเกษตรอินทรีย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรเราก็จะแตกต่างกว่าคนอื่นนะฮะเงิน IPO เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะทำคลังสินค้าใหม่ อย่างที่ทราบอะฮะว่าปี 63 เนี่ยเราโตอย่างมาก เรามี ทำให้เรามีคลังสินค้าถึง 5 แห่ง เพราะฉะนั้นการจัดการการอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ต้นทุนการผลิตเราสูง เพราะมันอยู่กระจายกระจายนะฮะ ส่วนหนึ่งเราจะทำคลังสินค้าแห่งใหม่ ซึ่งเป็นคลังสินค้าอัจฉริยะนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปทำสำนักงานใหม่ เพื่อรองรับ telesales 500 กว่าคนนะฮะปี 65 เนี่ยเราเพิ่ม telesales จาก 150 คนเป็น 500 คน พนักงานที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเราจะทำการเอาบาวเพื่อให้ได้ยอดขายเอาบาวออกมา โดยที่ไม่ต้องใช้สื่อในการ ทำยอดขายนะฮะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำโรงสกัดสมุนไพรอย่างที่เรียนกับโรงผลิต สมุนไพรนะครับ ส่วนสุดท้ายก็ไปทำโรงงานใหม่ ซึ่งจะมีกำลังการผลิตสูงนะฮะ อันนี้อีก step หนึ่งนะฮะ
ต้องย้อนกลับไปประมาณเดือนกว่าที่แล้วนะฮะเราก็ชวนทางนักวิเคราะห์ของunderwriter ต่างๆ เข้ามา visit ทางบริษัทนะครับเพื่อพูดคุยกับทางผู้บริหาร ว่ามองว่าเอ๊ะราคาหุ้นควรเป็นเท่าไหร่อย่างไร ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยบริษัทยังไม่ได้เริ่มกลับไปโฆษณาตัวถั่งเช่าเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเรามีการกำหนดราคากันตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับเราก็เลยมองว่าที่6บาท90เนี่ยหรือที่ PE ประมาณ 11.07 นะวันนั้นเนี่ยคิดว่าแฟร์แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ปัจจัยมันเปลี่ยนไปนิดนึงก็คือเขาก็เริ่มกลับมาโฆษณาตัวถั่งเช่าเยอะขึ้นฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับเป็นส่วนลดให้นักลงทุนด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับรายอื่นนะฮะ จากที่โฆษณาถ้าอ่านใน filing นะครับเราก็จะเอาตัว PE นะครับของตัว Mega นะครับ ตัว DOD นะครับแล้วก็เอามารวมคิดนะครับเฉลี่ยออกมาเนี่ยถ้าดู Trailing PE หรือ PE ย้อนหลังในอดีตนะครับก็จะตกประมาณ 66 เท่านะครับเราก็ขาย 11.07 ก็คิดว่ามีส่วนลดให้นักลงทุนแล้วครับงบการเงินนะฮะในแง่รายได้เนี่ยก็เติบโตมาค่อนข้างจะต่อเนื่องนะฮะจากปี 61 300 กว่าล้านนะฮะมาปี 62 500 กว่าล้าน 63 ปิดไป 2,200 ล้านนะฮะเอ๊ะถามว่ามาจากไหนนะครับก็คือช่วงแรก 61 62 เนี่ยเขายังขายแบรนด์หลักก็คือเป็นโดนัท ฮะฝั่งที่เป็นคอลลาเจนแล้วก็สารอื่นๆที่จับกลุ่ม ผู้หญิงวัยรุ่นและวัยทำงานนะฮะ <coughs> หลังจากนั้นเนี่ยพอมา 62 63 เนี่ยเริ่มขายตัว Lipness ที่ไปจับกลุ่ม ผู้ใหญ่นะฮะคนผู้สูงอายุนะครับตอนนั้นก็อย่างที่ทางคุณนวพลเล่าให้ฟังว่าคือก็เริ่มเก็บ Data ข้อมูลมานะฮะแล้วก็มาทำตลาดจริงจังเนี่ย62 ขึ้นมา 63 เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Lifnet เนี่ยเป็น proportion ใหญ่มากในช่วงปี 63 เพราะว่าก็ประสบความสำเร็จในการขายนะฮะโดยเฉพาะตัวถั่งเช่ายิ่งยงนะครับก็เลยมีการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับทีนี้เอาเล่าต่อมาถึงปี 64 นะครับเมื่อกี้อย่างที่คุณนวพลบอกไปมันก็มีดราม่าเรื่องถั่งเช่านะครับเขาก็เลยปรับกลยุทธ์ว่าเอ๊ะเราหยุดการทำการตลาดตัว ถั่งเช่าลงนะครับแล้วก็มาบูตตัวอื่นขึ้นมานั้นปีนี้9 เดือนก็เลยปิดอยู่ที่ประมาณ910 ล้านช่วง 61 62 เนี่ย margin ยังก็ค่อยๆกระเถิบมาพอมา peak เนี่ยก็น่าจะปี 63 ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของ gross profit margin นะฮะปีนี้เหลือประมาณ 61 นะครับก็ตามสัดส่วนของสินค้านะครับพอปีที่แล้วเนี่ยเราขาย เขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์ที่เป็น Lifnet โดยเฉพาะตัวถั่งเช่าเยอะนะครับพอสั่งเป็น volume ขนาดใหญ่เนี่ยการสั่งซื้อก็จะได้ราคาที่ ต่อรองได้ถูกลงใช่ไหมครับแล้วเราผลิตสินค้าเองนะครับแล้วเราก็จะจำหน่ายเองบนช่องทางหลักก็คือ telesale เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปพึ่ง home shopping ที่อื่นนั้นต้นทุนเราก็เลยถูกตัว net profit margin ก็เลยสูงด้วยนะฮะในปีที่แล้วครับ